ตอนที่ 1 กำเนิดในเงาแห่งวัง สมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี หรือที่คนไทยรู้จักกันว่าสมเด็จโต มีนามเดิมว่า โต เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2331 ในสมัยรัชกาลที่ 1 ณ ตำบลบางขุนพรหมนอก จังหวัดพระนคร ว่ากันว่าท่านเป็นบุตรของพระยาศรีสุนทรโวหาร กับหญิงชาวบ้านนามว่าเกสร เนื่องจากมารดาเป็นหญิงสามัญชน ทำให้ท่านไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ ในฐานะลูกเจ้าขุนมูลาย โตน้อยจึงเติบโตในความเงียบ ความหลบซ่อน และความไม่แน่นอนในสถานะของตนเอง ในวัยเยาว์ ท่านได้เข้ามาศึกษาและอยู่อาศัยที่วัดอินทรวิหาร ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งจะกลายเป็นสถานที่สำคัญตลอดชีวิตของท่านในภายหลัง ข้อคิดในชีวิตจริง เราทุกคนอาจเคยรู้สึกว่า เราเป็นใครกันแน่ แต่แทนที่จะวิ่งหาคำตอบจากคนอื่น บางครั้งการหยุดนิ่งและฟังเสียงในใจ ก็พาเราไปพบตัวตนที่แท้จริงได้มากกว่า ตอนที่ 2 ความสูญเสียที่เปลี่ยนชีวิต แม่ของโตน้อยเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก เด็กชายที่เคยมีโลกเล็กๆ อยู่ในอ้อมกอดมารดา จู่ๆก็เหลือแต่ความว่างเปล่า ความเจ็บปวด จากการพลัดพราก ทำให้โตน้อยเงียบลง ไม่พูด ไม่ร้อง เขาเริ่มซึมซับความทุกข์ในใจ และเรียนรู้จะอยู่อย่างไม่พึ่งพาใคร ข้อคิด การสูญเสียคือครูคนแรกของชีวิต คนที่ไม่เคยเจ็บ อาจยังไม่เข้าใจความลึกของหัวใจตนเอง ตอนที่ 3 จากเด็กหลบซ่อน สู่สามเณรผู้ค้นหา เมื่อไร้ที่พึ่ง โตน้อยจึงถูกส่งไปบวชที่วัดระฆัง เสียงสวด เสียงระฆัง เสียงแห่งปัญญา กลายเป็นเพื่อนใหม่ของเขา โตบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ 12 ปี และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ 21 ปีในปีพุทธศักราช 2351 ณ วัดระฆัง หลังบวช ท่านได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยจนมีความรู้แตกฉาน เป็นที่ยอมรับในหมู่พระสงฆ์ และเป็นที่เคารพของประชาชนอย่างกว้างขวาง ข้อคิด ในวันที่เรารู้สึกหมดหนทาง อย่าเพิ่งตัดสินว่า โลกนี้ไม่มีอะไรเหลือให้เรา บางที สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจรอเราอยู่ที่มุมหนึ่งของชีวิต เพียงแค่เรายอมเดินไปหา ตอนที่ 4 ล้มลุกกลางสนามหลวง แม้จะบรรลุธรรมมีความรู้สูง แต่สมเด็จโตกลับไม่ได้รับการยอมรับในทันที ชนชั้นสูงบางคนดูแคลนท่านว่าเป็นแค่พระบ้านบ้าน ไม่มีชาติตระกูล แต่ท่านไม่ตอบโต้ ไม่โกรธเคือง ท่านเลือกใช้ธรรมะ ใช้ความเมตตา และการปฏิบัติจริง เป็นคำตอบของชีวิต ในเวลาต่อมา ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ นับเป็นพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ ที่ได้รับความเคารพสูงสุดในยุคนั้น ข้อคิด เมื่อถูกดูถูก อย่าเสียเวลาพิสูจน์ด้วยคำพูด จงปล่อยให้การกระทำของเราพูดแทน เพราะคุณค่าที่แท้จริง ไม่ต้องตะโกน ตอนที่ 5 ความเมตตาที่ไม่มีชนชั้น สมเด็จโตไม่ใช่พระที่อยู่แต่ในวัดใหญ่หรือในวัง ท่านลงมาดูแลชาวบ้าน แจกพระเครื่องให้คนยาก สอนธรรมะแบบเข้าใจง่าย ไม่ถือยศ พระสมเด็จที่ท่านสร้างขึ้น ไม่ใช่เพียงของสะสม แต่คือของที่มีเจตนาให้คุ้มครองจิตใจของผู้คน ด้วยวัตรปฏิบัติอันเคร่งครัด และความกรุณาที่ไม่แบ่งชนชั้น ท่านจึงเป็นพระที่คนรักจากใจจริง ไม่ใช่เพราะยศหรือตำแหน่ง ข้อคิด จงอย่ามองใครจากเปลือก และอย่ามองข้ามใครเพราะฐานะ เพราะสุดท้ายสิ่งเดียวที่เชื่อมคนทั้งโลกไว้ด้วยกัน คือ ความเมตตา ตอนที่ 6 การลุกขึ้นที่เปลี่ยนคนทั้งแผ่นดิน ปลายชีวิต สมเด็จโตกลายเป็นที่เคารพของทุกชนชั้น แม้แต่กษัตริย์ยังเรียกท่านอย่างนอบน้อม ท่านยังคงดำรงตนอย่างเรียบง่าย ไม่สะสม ไม่โอ้อวด มีเพียงคำสอน และพระเครื่องที่เป็นตัวแทนของความดี สมเด็จโตมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2415 ขณะมีอายุ 84 ปี ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้ม เมตตา และคำสอนอันล้ำค่า ข้อคิด ชีวิตไม่ได้วัดกันที่ไม่เคยล้ม แต่วัดกันที่เราลุกขึ้นมาเป็นใคร หลังจากล้ม สรุป สมเด็จโตไม่ได้เกิดมาในจุดที่สวยงาม แต่ท่านเลือกจะยืนขึ้น ด้วยความสงบ ด้วยธรรมะ ด้วยเมตตา และนั่นคือพลังที่เปลี่ยนคนทั้งแผ่นดิน ขอให้เราล้มได้ เจ็บได้ เสียใจได้ แต่สุดท้ายจงลุกขึ้นมาให้ได้ เพราะบนโลกนี้ยังมีเรื่องดีๆรอให้เรากลับไปยืนตรงนั้นอีกครั้ง อย่าวัดใครที่จุดเริ่มต้น แต่จงดูว่าเขายืนหยัดอย่างไรหลังล้มลง